โอ้ปลากดตัวที่สองอีกแล้ว นี่ปลากดอีกแล้ว สองโตแล้ว โอ้ ตัวใหญ่เลย อ๋อ ปลากด โอ้
ตัดไป เดี๋ยวมีที่เบิ่งปลาก่อน
จะปิ้งให้มันได้สามสี่ปิ้ง
สามปิ้ง สี่ปิ้ง ปิ้ง นี่ปิ้งปลากำลังจะสุกทุกคนเลย ปิ้งปลากด บากใหญ่เลย
โอ้ย
ทักทายสบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดี ยามเช้า ยามเช้าก็อากาศก็ป้าหนาวทุกคนเลยมื้อนี้นะ นอนเมื่อคืนนี่ก็สงัดลม แต่น้ำหมอกลงหลาย ตื่นมาก็ได้ถังไฟฟิงก่อน สายๆ จะน้อยจะไปหายามมองแล้วก็ยามกลับนำมื้อนี้ ทีมงานก็ทันตื่นอยู่ได้ แม่นเหนียวเฮชบอนบ่ทีมงานกะ นำไม่อาบจะคนตามเบิ่ง ตื่นแล้วบ่นิ่ม แม่นเหนียวเฮชบอนแล้วบ่ ลุกบ่ได้ ยามมองได้
มันก็มานี่
ตะเว็นกำลังจะขึ้นทุกคนเลย แจ้งมาละสวะ อันลม เมื่อคืนนี้ใครได้สงัดลม พาหมาไปหาเลาะดงก่อนทุกคนนะ พอกระแตไปแล้วมากะ ตื่นมาแล้วกะ เปิดทีมงานนึ่งข้าวทา นอนเต็นท์เมื่อคืนนี้ ป้าหนาวทุกคนเลย ชนิมไม่ทันลุกอยู่ ตื่นไหมนิ่ม ตื่นไหมนิ่ม เฮ้มาทุกคนเลย พูดไปก่อนเลยเมื่อเช้านี่ ไป ไป จุ๊บ ไป หาเลาะดงก่อน โอ้ มาหึงขนาดจะไป ไป ไป พามาไปหาเลาะด่านก็ทุกคน ช่วยๆไปยามมอง พอตะเสาอยู่ตอนนี้ โน่อากาศลมแห้งเลย โอ้โหเลยทุกคนเลย ลมอูกลมแห้งเลย ถึง แต่ขอนไม้ไปไป ไป ขอนไม้ก็ยังขึ้นทุกคนเลย เฉยแต่ขึ้นนี่ยักษ์ นี่ ใช่เลยขึ้นนี่เลยนี่ แต่เลยก็เหาะว่ะ <laughs> มึกจะได้เหยียบเหวเขาทุกคนเลย ห้องตายไปมา เหวหมูป่าเขา เฮ็ดขั้นเนาะ ไหลเลย ไหลเลย ไหลก็เตะมาวะ โอ้ยแฉมาไล่ฟาดทุกคนเลย โอ้ความด่านนะทุกคนเลย ความด่านไปพวกไก่นึง เดินไปทันกินนี่ โอ้ตัว มาแล้วดำนี่ยังมึงจะได้ แล้วไหลเงงเงงเงงไปกันนี่ มาเลยบักดำนะไปต่อเลย ใส่ไหลผ่านทุกคนเลย มาเมื่อให้เจอกระชากกระชาก บักดำมาจากไปทางไหนเลย เหวคือเจ้าลายโฉงนี่นะ เขาเห็นเหวหมูนะยันทึกมา ไม้ตลอดเหตัวนึงเลย เพิ่นมา สาป่าโงดก่อนนะ มาสาอยู่ถึงนี่ มาเพิ่นไปเห็นตัวนึงชูชัยทึ่งเหวเตรียมนี้แหละ เตะๆอยู่เลยทุกคนเลย นี่หากรุดมันไหม้อยู่เลยเลย นี่ จนมาพอรุ่นนี้นะ รอมือทุกคนเลยมีพอหมดเลย ไหลผ่านถึง ตัดไปทันมัน เอาบอดเลยไปดิ ทีมงานเราหนึ่งเข้าซุกแล้วตามเบิ่ง เข้าซุกแล้วเปล่า มาฮอดเลยสาวนี้เป็นปันทุนทุกคนเลยจีคือจีปันบักใหญ่หนึ่งนะ เมื่อไร เปิดปันหนึ่งเลยกี่กับซุปเห็ดซุปเห็ดเท่าแซ่บเนาะ
ครับ
หรือในปิงปลาซิวอะไร
อืม ลืมชิ้นหมูอีก ลืมชิ้นหมูบ้าน
พูนสาชิทาเพื่อกะเอาอีแหละปั่นบักใหญ่หนึ่งพู <laughs> ปั่นของม้าเรา
ทั้งใหญ่ทั้งยาวโลด <laughs> ทั้งขาทั้ง
เอาจากปันทุนยาแล้วก็สิได้พาเด็กไปหายามกลับยามมองก็ทุกคนเลย ทีมงานกับพัดเต็นเป็นบ่
ต้องลอง
เป็นบ่พับไปนะ
ห้าก้อนนี้จะเป็นห้านี้สิจ๊ะลืมละ เรื่องนี้
ขัดพับไม่ได้กับกลางมือปลาเชลรถนั่นแหละพอเดี๋ยวเฮาอยู่ในฮั่น
ฮักเติบเลย ใช่ไหม จ้ะ
เลยว่ะ
ปีนผ้านี้ป่ะนี่พับมาผ้านี้ ยันไผ่ลามไม่รถมันลามไม่ดอก ไปรอยามกลับก่อน ยามกลับโถเลย ละยามมอกเลาะมาเลย
ไม่เคยเลาะมันเป็นที่นั่น
ยามหลากแรกแหกมาน มานแน่นอน มานแหละ หนูตัวหนึ่ง โอ้ทุกคนเลยมาแล้ว หนูแดงตัวหนึ่ง หลังที่สองก็เจอนี่เลยทุกคนเลย
เห็นบ่ แก้ไปบ่
ชิเลิกกลับจ้ะ
มันแก้ไปแล้วนะ
ผู้เลยพี่เห็น เพื่อใช้ทื่อกระแตเลยตัวนี้เชอะ
แต่แก้
ไม่มานะคาบไปเลยกินนี่นะ ถึงอยู่เลยกินนี่เลย หลังที่สองหลังที่สาม ผมบ่ถือทุกคนในหลังนี้เชอะ
อีหลังที่สาม
บ่ถือ
จำไว้ที่
มันคือเดียวโพดตัวนี้นะ
เป็นไล่แล้วอันนี้ บ่มานหลังนี้หลังที่สาม
กลับมาอย่างสามลางยามกลับแล้วยามมองรอลงมาเลย
เดี๋ยวเข้าไปทางคุณนี่แม่นบ่ว่า
พูน เอาความอยู่พูถึงนี่
ท่านี้อยู่ละ
เอาทีมงานทานี่ โอนไปบีไหวละ ทาอยู่นี่ก็ได้ พยายามกลับแล้วก็ยามมองก่อน มองอยู่นี่ละตอนหนึ่ง
วนไปไปแล้ว
หนู เสือกลับก็ขึ้นละทื่อสองโตเลยทุกคนเลย ยังกลับมาหลังหนึ่งบ่นี่ หยาบหลังนี้แล้วพยายามมองเลย บ่ถือกลับกะถือหนูสองโต หลังนี้หลังสุดท้าย ถือหนูหกแต่ได้ไหม เดี๋ยวมีถือเลย เอาเราพยายามมองเลยไปถึงพลมอง แต่ว่ากลับก็ได้หนูสองโต มองว่าเสือวังนะบาดนี้ ไปลุ้นเดียวทุกคนเลยว่าจิมานบ่ ขี้เหนียวขนาดขี้เหนียวบ่ตอง น้ำท่านคาดว่างอยู่ยังไหลอยู่น้ำนะ โอ้ถืออยู่บ่ขี้เหนียวทั้งหมดรถ เห็นอยู่ป่าเฉอะ ปรากฏหลุดได้ทุกคนเลย ปรากฏ ปลากระบอกตัวไหน มานอยู่มานอยู่ มีชนพี่ประดุกนี่ ลางละสามตัว โอ้ถือว่าวิมานทุกคนเลย น้ำท่านคาดว่างอยู่มันท่านโฮมว่างใหญ่ตามเบิ่ง ป่ากะ ใบตองลายนะลมล่นโอ้ เพราะว่าลมแห้งนะอากาศกับพวกถึง ไปพยายามตอนใหม่พวก มองเขาห้าตอนมองปลาซิวเขาก็เสื้อปลาไว้เมื่อวานนี้ ตอนนี้เขาเสื้อว่าง โอ้หมูป่าทุกคนเลยความนำขึ้นมานี่ นะเลาะหองน้อยนี่ อ๋อมันดูแถวนี่นะ นี่ตามแคมน้ำนี่ลายเลย โอ้ทีมงานเราทาอยู่ ปลาดุกทุกคน จะเพลือกินมันกระปูตามเบิ่ง นะกระปูกระถือ นี่กระปูหมดตอนนี้ปลากังแน่ ว้า4 โต5 โตกระปูตัวนี้ หมดเลยมองนะมันเห็ด ถือหลางเลยชอกชาบโต หาผักกุ่มในนี้ไหม เมื่ออ้อมได้
มันประกุมไม่ขยุ่มแล้ววะ
ไป เลาะลงหยาบเลาะลงปุ๊บบัดนี้ ไปทีมงานเลาะทักเทิงพวกเขาเลาะน้ำลงไป พอยามมอง เราไปหายามมองก่อน ทีมงานนะน้ำไม่อาบ เลาะตะพังผู้ ยานน้ำทุกคนเอ้ยอากาศก็เย็นเย็นมานี่ นี่ก็หากระลงขาแอวนี่หนาวอะไรนะ ลงน้ำนู่นฮัน น้ำไม่อาบนะ
เออทบทวนมึงดีๆดูเพื่อนน้ำยามนะทบทวนมึงดู
<laughs> ผู้อยู่เทิงเนอะน้ำมีอาบ
มึงฟังทางจามึงดู
ตัวที่สามปรากฏตัวใหญ่เลยทุกคนเลย ปรากฏตัวใหญ่เลยตัวนี้ นี่ ถืออยู่บ่วะ โอ้ปรากฏตัวที่สองอีกแล้วนี่ปรากฏอีกแล้ว สองตัวแล้ว มองใหญ่เลยตัวนี้พวกปลาตัวนั้นก็ โอ้ปลาสูตรตัวนี้ทุกคนเลย ตัวใหญ่เลย นี่หลางละสามตัวตัวนี้ใหญ่เลย มองใหญ่ตัวนี้ทุกคนเลย ปรากฏ สองตัวเลย ปลาอยู่บ่เจอ แล้วก็คอยแต่ถึงถือเลยทุกคนเลยปรากฏตัวหนึ่งนี่ โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย ปรากฏโอ้ ลางไปสองตัวสามตัวทุกคนเลย นี่ก็ปรากฏตัวหนึ่ง ปลาจาดตัวหนึ่งนี่ตัวใหญ่เลยนะมองใหญ่นี่นะ ขี้เยอะทั้งหมดเลยบัวตองลายขนาด ปิดมือเลยเข้าตรงได้ สั่งเยอะนั่น
น้ำมันก็ยาเยอะน้ำอีกแล้วตรงนั้น
เชิญเชิญนะมาถุงยางนะบ่ นี่มา เริ่มทึกที่ดินนี่หัดได้
เที่ยวปลา โลกผลัก มือสุดท้าย กินแล้วแล้วก็ย่าง
เปียแล้วน้อยกะกินมื้อนี้ขี้มื้ออื่นแม่นขี้มื้อนี้
กินนี่กินนี่มีเท่าเท่าเยอะไหม
คนมีมานกินมื้อนี้ขี้มื้ออื่น คนมานแค่แน่กินมื้อนี้
ขี้มันขี้มันนี่บ่ มาแล้วเด้ปะตองนี่ปะตองทั้งหมด เห็นบ่
เยอะเยอะ
นี่มันเอ็ดอ้าวปลามันนี่
ชุดทื่ออีได้หานานเยอะอีได้ รู้ไหมว่าฉันไม่อยากปิด
คือเดี๋ยวเลยมันเล็กๆยำมันละกะลงตรงนี้
ถ้ามันเดินเฮินคนนั้นกาดเนี่ยมันเนี่ยมืออื่นกล่องปูนคือเก้า จะมันมาเชียว ตัวปัดเกิดพกอยู่มั้ย นี่ปัดที่
ทกเพิ่มดอกแล้วก็จูดเดือน4เดือน5
มันไม่เฮินกว่าเขาเดินที่เดินห้าเชียวไล่เจอเท่านี้ก็ตรงเนี่ย
ตอนนี้แกงจูดเรามันไปที่แก้เขาไปที่ เขาที่เราจูดด้วยล่ะ
เอามาเปิด
ไอ้
ของไม่ดูไม่ดีนะมันนั่นอะไร แค่มือที่สุดแต่เดี๋ยวไม่ยิ้มมันเหงานั่นเลย
เธอบัก
กูผูกครบมือเพิ่น ไปเฮ็ดเพิ่น <laughs> ดึงรถ
กี่ไก่กี่ไก่เอาโหกี่ไก่มันก็
โอ้ย
<laughs> มันก็กี่เห็ดกี่ไก่
โอ้โห
ปูย่านขี้ไก่อยู่
จะเป็นเพราะ
ช้ำพร้อม เย็บดิ
กระปูมันก็ยันกี่ไก่กี่ไก่กี่ไก่มันก็
เด้ทุกคนเลยนี่ถือว่า มานอยู่ได้ว่าอยู่มานได้5ตอนโฮมเดียว นี่ โอ้ยสำเนียงก็สำสิกินแต่กินหมดก็เอา
กินเมียมันนิ่ม
เอาหาให้อยู่ให้กินทุกคนได้ปะนี่ แตงโมซื้อมาแล้วกะเฮ้ยมันเฮอยู่
ไปเว้าอยู่กับพังของสนทนาเลย
จักเนื้อเลยโครถโคแตงโคเคิงก็ไม่ได้จะได้เกือบเฮจะได้โมกเฮ
ว่าแต่เพิ่นเดี๋ยว
คนก็เกิบเพอยู่ว่ะ
แตงโมก็ซื้อมาแล้วกะเฮจะมันเฮอยู่ใช่เลย
เดี๋ยวพลานลดลง
ชอบหากิน อยากกินตั้งแต่คืนชอบกินมื้อเช้าชอบมันมา
นะมีดก็ได้นี่
ป้าบินมองสิหาแต่โมกินเย็นละ
เอาหายอยู่กินข้าวกินน้ำแล้วก็พาเดี๋ยวมือทัวร์เดี๋ยวมานี่ ไปเห็นเลยกินนิ่ม
เออ
แกงมาเลยต้มโน้นแจ้ว
ตัดไป เดี๋ยวมาที่เบิ่งปลาก่อน ปลาเขาก็ได้หลายเลยเนาะ
มีแต่ปลาแซ่บทั้งนั้นเนาะ
พอกินได้ใช่ไหมกะ ทีมงานมาปีงก่อนทุกคนเลยปีงปลาเห็นไหมปีงก่อน ปีงปลาตำแจ่ว แซ่บ ปีงปลาโคต
ต้องน้ำหมูหนู
นิ่มกี่หนูนิ่ม หนูนิ่ม
หนูนี่มันคนจ่วย
หนูนิ่มน้ำยาบ
นี่ค่ะ คนอาบจ้าไม่เหมือนใครบางคนนะคะ
หนาวนี่แต่แล้วเป็นยามน้ำ ต่อมัน
เจ็บเด็กน้ำแทงหูคนนั้น
เริ่มแท่ง
เดี๋ยวเนาะคนบักสูงสูงนึงก็มี
<laughs> โก้ย แบบนี้นะ
เงี้ยมันปักเลย
ปิ้งปลากูดโอ้โหเนี่ยมันคัก
จำแจ่วผักหอมอี
บวาด
เชื่อมะเกาะอี
เห็นน้ำลายย้อยเยอะ ปีปลากดนี่
กันมาวัดวิมาเขาพิยาว่าถึง
มันเอาไปชิวขึ้นฮอดแห้งเด้ขึ้นฮอดกู
วาดให้กูมือจะมาจากทางมา
ก็รู้ลามคนไปมันก็เงาโง่งมได้หัวหน้ากะ
เงานี่มีครูมาป้าเท่านั้นเลย จี้บนนี้กระปูนะนิ่ม
คือไปต้ม
ต้มบ่
แจ่วเนาะ แซ่บ นี่หาอีกินกินข้าวกินไปได้สัก11 โมง 11 โมง2 โมงพุ่น
เชื่อเชื่อมัน
11 โมง
เขาเริ่มโม่งก็ยากนะ
จะปิ้งให้มันได้3-4 ปิ้ง
3 ปี4 ปีปีไปซิ่ววะนี่
ว้าปรากฏเพิ่นเป็นแต่แซ่บก็ดอก
ป่าก็จะเพลอกินมันนะ
เพื่อจะนิ่มบ่นี่นานปิ้งนี่นาน
ขอบใจละลายเด้อ
มือสาวบ่
เอามือคอยต้นอัน
มือสาวบ่ก็ต้องได้
ต้นแม่
ปีนั่นได้
เลี้ยวนี่มัน
มือคอยไปต้นแม่บัดเธอหน้าเขาเบี้ยวมานำอีได้
มือสาวบ่ก็ต้องโหนได้ย้อนนะ
ไม่ย้อนไปเลยเย็บแอวนะ ไปนะเฮายันถือผา
ปิ้งหนู ปิ้งหนูปิ้งปลาก่อน ปลาก็ปิ้งสองปิ้งยังสองปิ้งปูปลาได้สี่ปิ้งมันนี่นะ แล้วตำแจ่วเสิร์ฟผักหอมเสิร์ฟมะเกาะ
ผู้ชายผู้เดียวต้องกุมทีมงานอยู่เนาะ
โอ้กุ้มไปเชื่อดิ ปลาตัวนึงก็กุ้ม มาต้มเสื้อน้ำลายๆแล้วก็ จำเพื่อจำมัน
เอารถแล้วก็มีสังเกตเลยแต่นั่นเนี่ย
เฮากินข้าวปลาเจ้ากินข้าวผัก กับน้ำหั่น
ที่มันรถแล้วก็
เดี๋ยวเนี้ยมัดคืน
ไม่ได้สังเกต
มาป้าแล้วโอ้ยบิจะได้ลายไปที่เราจำนี้
โหยาว
แบบเต็มบ้าน
พอได้กินหรือย่าเป็นเอาลาย มาธนากินไปแล้วเอาหมดละ
มันละเมิดไปเซ่อ งั้นบ่เมิดแต่เธอ
โอ้ไฟจะได้ใจขนาดทุนเลยลุกขนาด ปีปลาก่อน ปีตัวใหญ่เราได้ ปลาโคตรเราได้
โต๊ะใช่ไหมกระบ้าง
แต่ปลาซิวดง
โต๊ะจะไปเลยเลย โอ้โห
เป็นตะไคร้แล้วเด้
คิดมากคิดอยู่ มันเยกมือ คนได้3-4
เจอ
คนนั้นก็
เมื่อเจ้าหาโมกอีเจ้าหาเก
ปีปลากำลังจะสุกทุกคนเลย ปีปลากด บากใหญ่เลย
โอ้ยว่าคุณโมก
สนิมไปก็รับแล้วได้ ถึงใช้มือแห้ง เด้ปิ้งปลาเอาไว้สุกได้ทุกคนเลย ปลากด ปิ้งหนูเนี่ยตัวนั้น เขากินน้ำเราพาเดี๋ยวมือปะนี่มือปะนิ่ม
เมื่อแล้ว
สีไปตำแจวอยู่ นี่ตีปากเรียบร้อยป้ามาสิที่ข้าวเช้ามันเดี๋ยวนี้ ปิ้งปลาปิ้งหนู เอา ทุบเห็ดกระด้างนี่ คือมันโทษชุดท้ายละนี่ตามเบิ่ง
ยังคือหอดอยู่
ยังแซ่บอยู่
แม่จะเดินเพชรมักก็มู่ เอา
กินคืนนี้ท้องห้องเม็ดคืนแต่ละคน
มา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  <laughs> กินอันนี้ได้
แซ่บมาท้องห้อง
เอา คว้าไหมนิ่ม นี่คว้าเสือกระซาบนี่ลูด
เขาไม่อันนั้นเขาไม่ปิ้งคลำเฮ้อ
คลับไม่เดิมไม่ปีกเนอะ
หอนอันนี้นะ
นี่
ชอบตัวนึง
มีเมาเนาะหน่วยเนาะ
มีเมา
ไม่มาบอก
โลดกินได้
นูแดงนี่ก็มีมั่งบ้าง
บอ
จำหนูไว้เช่าเด้อ
คว้าไหมตัวนะ
ที่ข้านเงา
เกี่ยวเชียมเกาะยังดีมามามาสิ
จะเทียบกับหอดนี่เหรอ
เบลอใครลักอัดอยู่นั่นบอก
มันก็แดง
โอเค มาได้ทุกคนเด้อ
มาเด้อกินข้าวนำทีมงาน
กินข้าวตอนเทง
คน กินข้าวเช้า
ปลากดตัวนี้ไง ปลาแซ่บๆ
กินข้าวเช้ากับประมาณ
ปลาเกี่ยว นึงก็จำมันมาเด้อ
เจียวกับเจียวมะเกาะ
เจ้าแซ่บอี
โอ้โหตัวเจ้าบอย
นี่ค่อยๆ
อันนี้
กระทุเบอร์นึงจะไปใช่
อันนั้น กินแล้วแม่กินแล้ว ก็ห้องเอ้าจำค่ะ
โอ้ลมแห้งกันนี่นะ
โยกข้าวเกลือ
ชุบบ่ชู ชุบนี่น่ะ
ทุก ทุก นำมาเชื่อ
เอาเบิ้งนี่จุกแม่เบิ้งนี่จับเข้ากับเบิ้งนี่จุก
ชาติเลย นำมาชาตินี่นะ
เขาจะกินปิ้งหนูจ้ะ
กินนี้
เนาะเฉย
เขายังเมา
นี่แล้ว
เมื่อนี้ถือเล็กเล้งเด้อ
ใช่
ๆทะเลบ่
พอซื้อ
อันนี้มันเด้อ
สาธุ
ชื่อบ่นิ่ม
เฮ้ย
ชื่อบ่ เพื่อกินเป็ดเนาะ
เอานะ
ตาเราได้ไปอ่ะ
เราได้กบบ่
เราจะกบกับที่กบ
แต่ก็ว่า
เนื้อก็มึงไว้เล็กหนักอ๋ออ่ะ
โอ้จัง
มันเอาเบลอเบิ้ง
มาป่าน
ทำเล็กหนักอ๋อไอ้วันนี้ มึง มันก็ว่ามันใจมึงสิมึงถือ
เอาเพื่อเบิ้งคือ
เพราะมันนี่พันผู้ว่าอึดเฮินเฮ้อ
น่ะ เอาเลยเหิดงาม
ได้เฮิน สำหรับสว่างนี่ล่ะ
ทันแล้วก็มือ
ข้าวยาเกิมดำ โอ้มื้อเช้านี่ถือเหวกับทุกคนเลยบักนี่ถือเหวเขามื้อเช้านี่ เป็นไปก่อนแง่แง่แง่
กินของกงมองอี เมื่อหาพุ่งน้ำจำเด้อ
เอาตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคนเลยนี่เราจะได้เก็บเครื่องเก็บของแล้วปนี้นะ
เออซ้ำเธอจำพุ่งหนึ่งเม็ดแล้ว
เก็บเครื่องเก็บของเดินทางกลับบ้าน เพราะว่า มาอยู่แถวนี้นะไกลเลย
อ่าฮะ
ทางกระยะในตะขาอันห้วยตีเข้ามาพี่นะลึกคึกคักลึกคึกคัก ไปเราจะได้เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านก่อนปะนี่เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะลงไปในคลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามและรับชมเมื่อก็ทุกคนในโอกาสหน้าพอได้ไหมขึ้นป่า